ดีค่ะ แล้วก็จะไปแก่งตาลินะคะ ของโป่งน้ำร้อนนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เข้ามาถึงทางเข้าของแก่งตะลินะคะ จะจะผ่านแก่งเกาะร้อยนะคะ แก่งเกาะร้อยเขาก็ ทิวทัศน์สวยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับแก่งตะลิเลยค่ะ ก็ มี กางเต็นท์ได้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไปเราถึงแล้วแก่งตะลินะคะ ค่ะเรามาถึงแก่งตะลิกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แก่งตะลิหรือจุดเช็คอินแห่งใหม่ของคนสายชิวๆนะคะ ที่ชาวบ้านแล้วนักท่องเที่ยวเรียกติดปากว่าแก่งตะลินะคะ ที่อยู่ไม่ไกลกับแก่งเกาะร้อย แล้วก็มีกลุ่ม วัยรุ่นประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างกันพาเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ลองสัมผัสบรรยากาศนะคะ แล้วก็สัมผัสท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งมีสายน้ำลำธาร แก่งนะคะ แล้วก็ พื้นทรายอันสวยงามนะคะ แล้วก็ยังมี โต๊ะนั่งนะคะ หรือว่าเอ่อนั่งแคร่ก็ได้นะคะ ข้างนอกจะมีร้านอาหารสามารถ นำอาหารเข้ามาทานกันได้นะคะ แล้วก็นั่งชิวๆเล่นน้ำใสๆนะคะ เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะก็ ครื้นเครงกันนะคะ ก็มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน เยอะพอสมควรนะคะ นี่เราจะเดิน ไปสะพานไม้ไผ่กันนะคะ เพราะว่าเราจะไปถ่ายรูป ครบ สามร้อยหกสิบองศานะคะ นี่ค่ะ <laughs> น้อง นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็น้ำเขาบอกว่าเย็นมากๆค่ะ แต่ยังไม่ได้ลงเล่นนะคะ นี่ โอ้ ตอนนี้ก็ กำลังแดดก็ยังกำลังดีนะคะ <laughs> นี่นะคะ อ๋อ สวยมากๆ ธรรมชาติ สวยมากๆนะคะ นี่ นี่นะคะ เพชร น้ำเย็นปะ นะคะ เราก็ให้น้องเฟสเล่นกันต่อไปนะคะ เพราะว่าหนาวมากๆค่ะ นี่ตอนนี้เราก็รอ ที่พี่ปอเขาไปสั่งอาหารมานะคะ มีลาบส้มตำต้มแซ่บนะคะ เดี๋ยวก็รอพี่ปอเอาอาหารมาเลยค่ะ อาหารก็มาแล้วนะคะ มีตับหวาน แล้วก็ส้มตำปูไทย ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำหอยดอง แล้วก็ต้มแซ่บนะนะคะ โห ลาปากเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ค่ะ พอเราทานอาหารกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเล่นน้ำกันค่ะ นี่ ขอชมบรรยากาศ ก่อนจะเล่นน้ำนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากๆ เป็นลำธารนะคะ นี่ จากแก่งนะคะ โอ้ สวยมากๆเลย นี่ นี่ น้ำจะเย็นมากๆเลยค่ะ เราไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ เอานะ <laughs> เอามา
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
จริงอ่ะ
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
<laughs> สวยไม่แค่
โอ้โหตายโต้ลมไปแม่
แม่แม่จะได้จะได้แข็งแรง
หวาน ทำอะไรอ่ะ อ่ะอ่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
มันเติมความ ชอบเสียงเนี่ย
อืม
กวนตีนขมับแม่ง
จริง
มาจับมาโยนลงมา
ค่ะเราก็จะมา เปลี่ยนชุดกันนะคะแล้วก็มีห้องน้ำหญิงแล้วก็มีห้องน้ำชายนะคะ เข้าฟรีนะคะแต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะนี่นะคะ นี่เราเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วข้างหลังจะเป็นสวนทุเรียนนะคะนี่เป็นไร่ทุเรียนนะคะไร่เงาะนะคะ นี่ มี เราก็เที่ยวที่แก่งตะลิเสร็จแล้วนะคะ ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป่องแป้งด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยบ้านหลังเป็นหลัง
ก็อยู่กันเห็นไหมนะ เขาพักกันเลยดิ เนี่ยแคมปิ้งเนี่ย
เต็นท์กันนะนู่นน่ะนู้นกลางเต็นท์อยู่
เขาไม่ได้ตามเลยนะเขามีเต็นท์นอน มีแคมปิ้งไง นอนแคมป์ไงเขาเหมา
ค่ะ แก่งตะลิสวยมากๆเลยค่ะลำธารสายน้ำเกาะแก่งพื้นทรายสวยมากๆเลยแล้วก็เป็นจุดเช็คอินแบบสายชิลแบบเราเลยนะคะ ค่ะ ขอจบกันก่อนนะคะไปแล้วค่ะ